สวัสดีครับ ผมนายวิรัชอาชวกุลเทพครับ วันนี้ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาทำสิ่งดีๆให้กับสังคม โดยได้ผู้ใหญ่ใจดี โดยคุณสมานคุณากรไพบูลย์ศิริได้เป็นผู้ที่เป็นสะพานบุญ แล้วก็ได้ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้ผม ถือโอกาสนี้ผมได้นำของเล็กๆน้อยๆเป็นถังน้ำเครื่องอุปโภคบริโภค แล้วก็ สำหรับชาวประจวบคีรีขันธ์ก็ขอให้ทุกคนที่ได้มาร่วมรับของอันนี้จงใช้ของที่ใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด ของที่เอามาวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจทำอย่างยิ่ง ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องชาวประจวบคีรีขันธ์ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นายอาคารครับยังไงก็ต้อง ทำให้
สวัสดี
บอกกล่าวไปเลย
ถึงชัยโศกใส่นะฮะ ถ้ารองจังหวัดตรงนี้นะครับได้ไปจังหวัดตรังนะฮะ ตามกำหนดการเนี่ยนะครับเดี๋ยว เรางานนี้ ครึ่งชั่วโมง นะครับส่วนท่านนะครับองค์ รองสุโขทัยนะครับ โครงการตรงนี้นะครับบทเรียนก็ถึงที่การนะครับและเงินนะครับ
วันนี้ผมมาให้200ตัว
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านจะมาแสดงความดีและข่าวสารนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ชาวจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ทั้ง 8 อำเภอนะครับ มีความปลาบปลื้มและก็ตื้นตันใจ ที่มีผู้ใหญ่ ใจดี ผู้ใหญ่ที่ได้เล็งเห็น ถึงความเดือดร้อนความทุกข์ยาก ได้กรุณาได้เมตตา กับ ชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ขออนุโมทนานะทุกท่านนะครับขออำนวยพรนะขออาราธนาคุณบารมีที่ท่านได้กระทำแล้วนี้คุณบารมีพุทธธรรมพระสงฆ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะมหากุศลที่สร้างนี้จงอำนวยพรให้ท่านคณะผู้มาบริจาค และก็ผู้ร่วมงานทุกท่านนะทั้งข้าราชการและประชาชนนั้น นะจงเจริญนะ
ผมก็กราบเรียนว่าโครงการที่มอบถังน้ำเนี่ยครับ ทำมาเป็น10 ปีแล้ว ก็ถ้านับจังหวัดผมว่าเกือบ 20-30 จังหวัด ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไปซ้ำเพราะว่าของเราก็ไม่ได้เยอะนะฮะถ้าคิดเป็นมูลค่าแต่ว่า น้ำใจ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
วิบูลย์ แล้วก็ท่านสมานครับ ผมเป็นผู้ติดตามที่ได้เห็นท่านทำความดีไว้เยอะมากเลยฮะท่านเดินทางไปหลายจังหวัดมากไปทุกที่แต่ละที่ที่ท่านไป แต่ละคนที่ได้รับความ บรรเทาความเดือดร้อน ผมสังเกตในตาของประชาชนเนี่ยจะเป็นประกายลูกวาวว่าเขาได้รับความช่วยเหลือจนวันหนึ่งผมก็ได้มีโอกาสจากคุณสมานบอกว่าคุณวิรัชไม่ต้องติดตามแล้วคุณวิรัชมาเองเลยครับก็เลยขออนุญาตตามท่านมาแล้วก็ได้นำสิ่งของมามอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัด
ปรบมือได้นะครับปรบมือได้นะ
ประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้ครับ
<laughs> ครับรอยยิ้มนะครับสำหรับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรานะครับ กราบขอบพระคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านวิบูลย์ สุงวนพงศ์ครับอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3จังหวัดนะครับและก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทั้ง2บริษัท บริษัทเกรียงถาวรคอนเทนเนอร์จำกัดและบริษัทพรหมศิลป์ PSC จำกัดนะครับ
1 2ได้หมดทุกคนครับครับ คุณสมานขึ้นมานิดนึงฮะครับ กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ